ไม่ว่าการเรียกให้จู๊ดซุ่นซับเบลมาติดทีมชาติไทยของสมาคมจะมีเหตุผลหลักอย่างไร แต่ถ้ามองในแง่ของฟุตบอลอย่างเดียว การเรียกกองหน้าดีกรีเด็กของเชลซี สเปอร์ ทีมสำรองคอร์โดปาและนักเตะสำรองชุดใหญ่ของกิสบี้ทาวน์ถือว่ามีปัจจัยรองรับมากพอครับ ในฤดูกาลที่อันดับดาวซัลโวไทยลีกคนไทยที่ทำได้ สาม ประตูขึ้นไป ในทีมชาติชุดแรกของแอนโทนีฮัสสันถือว่าเรียกมาตามต้องการแล้วครับ โดยมีสุภชัยใจเด็ดธีรศักดิ์เผยพิมายและปรเมศอาจวิไลที่ถูกเรียกมาแทนธีรศิลป์แดงดา ที่มีการบาดเจ็บจากเกมไทยลีกจนต้องถอนตัวครับ และมีน้องใหม่จากต่างแดนลุ้นเดบิวต์กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ จู๊ดเบลที่มีความสดมีความกระหาย และมีโควต้าเพื่ออนาคตของประเทศครับ จึงถือว่าเป็นการเลือกที่ดีพอพอสมควร เพราะถ้าได้จู๊ดลงสนามในเกมเอเชียนคัพก็จะถูกฟีฟ่าบันทึกเอาไว้ว่าเป็นนักเตะที่ลงสนามเกมทางการของทีมชาติไทยครับ ซึ่งถ้าผลงานออกมาไม่มีอะไรประทับใจ ก็ถือว่าทดลองและจองไว้ ส่วนถ้าผลงานออกมาดี ก็ถือว่าเรามีทางเลือกใหม่ที่เหมาะสมครับ แต่ถ้าไม่ได้ลงสนามก็เป็นเรื่องของการวัดใจ และทดสอบการมาในสนามซ้อมกับตาตัวเอง แม้ว่าการเล่นให้กับกิสบี้ทาวน์ในฤดูกาลนี้ของนักเตะไทย จะยังไม่มีความน่าสนใจในแง่ของผลงาน เพราะจำนวนนัดจำนวนนาทีจำนวนประตู และจำนวนนัดที่สำคัญยังคงน่าเป็นกังวลครับ เพราะยังเป็นตัวเลือกบนม้านั่งสำรองเท่านั้น แต่ด้วยมาตรฐานลีกทูที่ก็ต้องถือว่าดีกว่าลีกสูงสุดของเรา จูจึงมาพร้อมกับสภาพร่างกายที่แข็งแกร่ง ถึก และความฟิตที่ควรค่าแก่การลอง โดยเฉพาะถ้าเรามองในเรื่องของฟุตบอลมากกว่าความรู้สึก ก็คือว่าไม่มีอะไรเสียไปมากกว่านี้แล้ว